ตัวเองไหนลองเต้นโชว์ดิเร็ว
อ่ะลุงมน
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรทำไมทำแบบนั้นอย่างนั้นอะไรไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูก่อนอะไรสั่งอะไรมา
อ๋อไม่ใช่ของพี่กันเองของพี่กัน ของพี่กัน
อะไรไม่ใช่เนี่ยนฤมลเนี่ยแกะดูดิ แกะเอาต่อแกะ แกะ
ไม่มีอะไรตัวเอง
อะไรอ่ะ อะไรเต็มไปหมดเลยไหนเทดิเท
ไม่มีอะไร
เทออกมาเทออกมา
เทอะไรล่ะ
เทออกมาเอาเทออกมาสั่งอะไรมาอีกแล้วบอกแล้วว่าอย่าสั่ง
พี่สั่งให้พี่กันหรือเปล่า
เทสั่งขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยพี่กัน พี่กันฟังสั่ง
ไม่ใช่มานี่หมอบลงไปหมอบลงไปบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าสั่งมาแล้วหมอบ
พี่กันฟังสั่ง
เอาไปทิ้งให้หมดเลย เอาไปทิ้ง
แล้วเต็งใช้ไหม
ตัวเองสั่งมาแล้วไอ้ยาวิตซีแล้วดูตัวเองสั่งบ้าพลัง
แล้วแล้วนี่ มันหมดนี่มันหมด มันหมดโอ้มันไม่หมด
<laughs> หมอบหมอบไม่ต้องทำผิดหมอบไปเลย
มันไม่หมดนะ
หมอบไปเลยหมอบ